ตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะครับท่านประเสริฐ จันทรรวงทองนะครับได้มีข้อสั่งการให้กับทางกระทรวงดิจิทัลครับทำงานร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีทางสอทนะครับทำงานกับเราอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะครับจนขยายผลจับกุมได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการเกิดการจัดแถลงข่าวอย่างต่อเนื่องและยังมีจุดที่ทำงานร่วมกันคือศูนย์ เอ โอ ซี ครับที่รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนนะครับจนสามารถขยายผลจับกุมได้ครับวันนี้เราก็จะมีอยู่ประมาณสี่ปฏิบัติการแล้วกันนะครับที่ทางเราทำงานร่วมกันจนสามารถขยายผลจับกุมได้บัญชีม้านะครับที่แอบอ้างเป็นกรมที่ดินก็จะเห็นว่าพวกนี้ครับก็จะมีเป็นซีซั่นแล้วกันนะครับบางทีก็ไปกรมที่ดินบ้างบางทีพวกนี้เข้ามาอยู่เรื่อยๆเราก็พยายามจะขยายผลแล้วก็เกิดการจับกุมให้ได้ส่วนที่สองนะครับก็เป็นการตัดวงจรนะครับก็มีการขยายผลทลายเครือข่ายพวกนายหน้าที่จัดหาบัญชีม้าพวกนี้ครับ อันที่สามนะครับก็จะเป็นการขยายกลุ่มขยายการจับกลุ่มนะครับเว็บพนันออนไลน์ครับจริงๆมีเงินหมุนเวียนนะครับต่อเดือนคือสิบห้าล้านนะครับมีผู้เล่นนี่คือ สี่หมื่นกว่าคนซึ่งถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้เราก็เห็นความสำคัญในการที่จะ เกิดการกวาดล้างในส่วนนี้ครับส่วนที่สี่นะครับจะเป็นการจับกุมอาวุธปืนนะครับซึ่งจะสังเกตว่าเราจะมีการแถลงข่าวเรื่องการจับกุมอาวุธปืนนะครับที่ขายในออนไลน์อยู่เรื่อยๆเลยนะครับไล่ตั้งแต่เหตุเกิดที่พารากอนนะครับก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องก็ไม่ได้เกิดการละเลยตรงนี้ครับรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะครับเดี๋ยวจะให้ทางผู้บัญชาการสอทนะครับให้ข้อมูลลงรายละเอียดเพิ่มเพิ่มเติมครับขอบคุณครับ นำเงินออกไปนอกประเทศนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาจากการที่ใช้เรื่องของคริปโตเคอเรนซีตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มคุยกับทางแพลตฟอร์มต่างๆแล้วก็เริ่มที่จะออกกฎหมายเพื่อจะเปลี่ยนตรงนี้เพื่อให้เงินนะครับมันจะไม่สามารถที่จะไหลออกไปนอกประเทศได้ตรงนี้เราทำอยู่เหมือนกันก็สังเกตดูคือเริ่มจากบัญชีม้าก่อนนะครับแถวหนึ่งแถวสองแถวเจ็ดเสร็จปุ๊บก็จะมีการ ยกเงินนะครับเข้าสู่คริปโตเคอเรนซีต่อแล้วก็มีการที่จะเชื่อมไปหาประเทศเพื่อนบ้านต่อพวกนี้ครับสิ่งที่เราทำตอนนี้เรามีทั้งกฎหมายมีทั้งติดต่อกับทางประเทศเพื่อนบ้านโดยที่ปัจจุบันนะครับทางท่านรัฐมนตรี ดีอี เองครับได้เป็นประธานเลยนะครับของกลุ่มอาเซียนในการปราบปรามเรื่อง call center เพราะฉะนั้นก็จะเกิดการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการปราบปราม call center ที่เงินเม็ดเงินนะครับที่ไหลออกนอกประเทศเยอะขึ้นด้วยแล้วก็มีการปราบปรามตามจุดต่างๆเพื่อเกิดการจับกุมมากขึ้นเพราะว่าต้องเรียนให้ทราบว่าอย่างของเราเองนะครับเม็ดเงินไหลออกใช่ไหมครับของเมืองจีนเองหรือของที่อื่นเองครับเม็ดเงินเขาก็ไหลมาบ้านเราเหมือนกันคือมันก็เกิดการต่างคนต่างตั้งนะครับหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ก็เลยเกิดการทำกับเอ้ยเลยเกิดการตั้งเป็นเป็นกลุ่มขึ้นมาครับของแต่ละประเทศต่างๆครับเพื่อที่จะทำให้เกิดการแชร์ข้อมูลกันมากขึ้น
วิธีการของกลุ่มคนที่เป็นเป็นผู้ที่ที่ได้รับเงินไปนะครับต่างประเทศเขามีวิธีการไปแปลงเงินเป็นในรูปแบบไหนครับ
ปุ๊บเขาก็เอาเงินพวกนี้ครับไปเกิดการซื้อทุกอย่าง ครับมากขึ้นครับก็แปลเป็นสกุลเงินอื่นต่อไปเรื่อยๆซึ่งตรงนี้ครับเส้นเงินตรงนี้เราก็จะเกิดการที่จะขอหรือว่ามีมีการที่จะเป็นข้อมูลกลับมายากพอสมควรเหมือนกันครับก็ตอนนี้ก็พยายามใช้ทุกแพลตฟอร์มครับที่เขาขึ้นตรงกับเราเนี่ยครับไอ้ที่เขามาใช้บริการประเทศไทยครับให้มาลงทะเบียนทั้งหมดแล้วก็ขึ้นตรงทั้งหมดเพื่อที่สามารถที่จะจัดการตรงนี้ได้